ไอรักชนกดีลเพื่อรบแต่หวังเพื่อรัก
แอบดีลแกนนำพรรค
หักหลังเพื่อนร่วมชะตากรรมหนึ่งหนึ่งสองสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกทุกท่านวันนี้ถึงตาของนางไอรักชนกกันสักทีเพราะคิงทราบข้อมูลมันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะนำมาเล่าให้ฟังจนกระทั่งมีข่าวออกมาว่านางไอกับไอโลมไปแอบกินข้าวกับเสี่ยหนูอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เพิ่งย้ายข้างมาอยู่ฝ่ายค้านเพราะในความเป็นจริงนั้นพรรคประชาชนโดยนางไอรักชนกก็คุยกับคนภูมิใจไทยมาตั้งแต่ตอนภูมิใจไทยยังเป็นรัฐบาลแล้วโดยเป็นช่วงที่ไอกำลังแฉความระยำของสำนักงานประกันสังคมเอาเงินผู้ประกันตนไปซื้อตึกราคาสูงเกินจริงกินส่วนต่างกินเงินทอนกันเป็นพันล้านบาทซึ่งนายพิพัฒน์รัฐมนตรีแรงงานของภูมิใจไทยก็ซวยไปด้วยเลยในช่วงนั้นทั้งทั้งที่นายพิพัฒน์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อตึกสกายนายเลยซึ่งช่วงนั้นนี่แหละไอเริ่มพูดคุยกับคนสนิทของเซียนหนูซึ่งได้ให้ข้อมูลเชิงลึกกับไอไปเล่นงานอดีตรัฐมนตรีแรงงานเฮงสุชาติหลายคนอาจจะงงว่าภูมิใจไทยทำแบบนั้นไปทำไมไปช่วยไอซ์ทำไมกันแล้ววะนั่นก็เพราะเสี่ยเนวินเริ่มเห็นแววแล้วว่าโดนนายใหญ่อย่างไอ้แมวหักหลังแน่นอนจึงเริ่มเดินเกมบ่อนทำลายรัฐบาลด้วยการเสี่ยมโจมตีรวมไทยสร้างชาติในฝั่งตรงข้ามลุงพีแล้วก็ให้เสี่ยหนูเข้าหาลุงพีเพื่อหวังให้เข้ามาเป็นแนวร่วมหากต้องการต่อรองกับไอ้แมวคนสนิทเสี่ยเนวินและเสี่ยหนูจึงไปให้ข้อมูลกับไอ้แถมคนคนนี้ยังหยอดคำหวานให้กับไอ้ไปด้วยว่าคุณชัยชนกฝากขอบคุณมาด้วยที่ช่วยปกป้องประโยชน์ของประชาชนนางไอ้ก็เลยฮึกเหิมเคิมคำหวานไปพร้อมๆกันและเหตุการณ์สำคัญที่คนทั้งประเทศได้เห็นกันมาแล้วแต่อาจจะไม่คิดอะไรนั่นก็คือในวันที่ชัยชนกชิดชอบได้ประกาศกลางสภาแบบโคตรหล่อเลยเรื่องคัดค้านไม่เอาคาสิโนนางไอรักชนกถึงขั้นเดินไปหาชัยชนกเพื่อจะแสดงความชื่นชมกันเลยนะนั่นน่ะพุ่งเข้าไปเหมือนจะกอดชัยชนกแบบที่คนอื่นสวมกอดซะด้วยเพราะไอนึกว่า
ชัยชนกอาจจะมีใจให้ไออยู่บ้าง
ใจแบบชื่นชมทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนางไอถึงขนาดไปคุยกับเพื่อนสสด้วยนะว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวรักชัยชนกจังเลยแม่
ชื่อของเราสองคนเข้ากันได้ดี
featuring กันแล้วเพราะมากเลย
รักชนกกับชัยชนก
เป็นรักชัยชนกก็ดีนะแม่ปะโท
ช่างโรแมนติกจริงๆเลยเชียว
ส่วนเป้าหมายที่แท้จริงของดีลลับระหว่างภูมิใจไทยและพรรคประชาชนนั้นเสี่ยเนวินต้องการจะปูทางให้ลูกชายและสสรุ่นใหม่ของภูมิใจไทยในอนาคต
เพราะคงยาก
ที่จะกลับมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยอีกแล้วดังนั้นพรรคที่มีโอกาสชนะการเลือกตั้งจะมีเพียงพรรคประชาชนและหากจับมือกับภูมิใจไทยก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนและตอนนี้จะกินข้าวจะนัดเจอกันยังไงก็ไม่ใช่ดีลลับอะไรแล้วเพราะพรรคร่วมฝ่ายค้านจะนัดหารือกันมันก็เป็นเรื่องปกติแต่สำหรับนางไอ้นั้นมันยังมีดีลลับอีกอันหนึ่งจ้าพี่น้องอันนี้แหละลับจริงๆเลยลับชนิดเพื่อร่วมชะตากรรมหนึ่งหนึ่งสอง อย่างนางลูกเกดชนทิชายังไม่รู้เลยว่านางไอมันได้ดีลลับกับไอ้ธนาธรและไอ้ปิยบุตรนางไอสวมบทหัวหนาวทะลวงฟัน
เอ้ยเขามีแต่หัวหมูทะลวงฟันนะปะโถ
ให้นางไอ้กลายสภาพเป็นสสหญิงแกร่งผู้ลุกขึ้นมาปราบทุจริตให้โดดเด่นให้ได้รับการชื่นชมจากผู้คนเพื่อเอาไว้ต่อสู้กับคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ไอ้กำลังโดนเล่นงานอยู่ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์จากจำคุกหกปีจากศาลชั้นต้นไอ้แกนนำคณะก้าวหน้าลืมหลังก็เลยต้องการให้ไอ้มีแต้มต่อรองกับศาลว่านี่ไงไอ้ช่วยปราบทุจริตสร้างคุณงามความดีให้กับบ้านเมือง
โทษจำคุกลดลดให้หน่อยก็ได้
แล้วรอลงอาญาก็ได้แต่หากยังโดนโทษจำคุกก็จะใส่ร้ายให้สถาบันว่าว่าเล่นงานมือปราบทุจริตอย่างไอซ์ขณะเดียวกันดิวลับอันนี้ก็ถือว่าลอยแพนางลูกเกดไปเลยไม่มีแผนการยกระดับการสร้างภาพให้นางลูกเกดเลยให้ทำงานไปวันๆนั่นแหละนั่นก็เพราะไม่ติดลมบนไงเหมือนนางไอซ์แถมนางลูกเกดยังมีคดีหนึ่งหนึ่งสองรอตัดสินอีกสิบคดีดูทรงแล้วคงจะจบแบบทนายอานนท์แกนนำพรรคจึงช่วยไม่ไหวแต่หวังจะใช้ประโยชน์จากการจำคุกนางลูกเกดเนี่ยแหละมาปั่นกระแสเรื่องนิรโทษกรรมเหมาเข่งรวมหนึ่งหนึ่งสองแทนอ้ออ้อลืมไปว่าพรรคประชาชนได้ส่งนางลูกเกดไปดูงานกรมราชทัณฑ์ไม่รู้ว่าพรรคมันตั้งใจให้นางลูกเกดไปดูลู่ทางในคุกไว้หรือเปล่าเพราะคงต้องนอนสังเตเกินสิบปีแน่ๆจากหลายคดีแม่ไอ้เชี่ยเอ๋ยไหนคนเท่ากันของมึงคนในพรรคเดียวกันมึงยังเลือกที่รักมักที่ชังที่นางไอ้นี่ช่วยปั่นช่วยดันนางลูกเกดกับไร้บทบาทแถมส่งไปดูงานกรมครุเพื่อปรับให้เตรียมใจล่วงหน้านี่หรือพรรคคนรุ่นใหม่อยากจะโปร่งใสแต่ดันปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้นดิวลับกับสังคมและดิวลับแม้กระทั่งพรรคพวกตัวเอง
แม่จริงๆเลยเชียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ